ภารกิจในวันที่สามมีชื่อตอนว่าความสุขต้องมาก่อน หลายครั้งที่โค้ชอังได้รับข้อความจากลูกศิษย์พูดคุยกันในเรื่องของงาน บ้างก็บอกว่าไม่สนุกกับงาน บ้างก็ชอบลูกค้าแต่ไม่ชอบเจ้านาย บ้างก็ชอบบริษัทแต่ลูกค้าไม่ค่อยเป็นมิตร และอีกสารพัดความรู้สึกที่ทำให้เป็นทุกข์ เรื่องเดียวที่โค้ชอังเลือกที่จะแนะนำกับลูกศิษย์ที่มาปรึกษาก็คือ เลือกทำในสิ่งที่ให้ความสุข คิดถึงและมองเห็นความสำคัญของความสุขเสมอ ความสุขต้องมาก่อน หลายคนไม่มีความสุขขณะทำงาน แต่ก็เลือกที่จะอดทนทำ ทั้งที่ไม่สบายใจ เพราะนึกถึงเรื่องเงิน โค้ชอังไม่ได้บอกให้เราทิ้งเงิน หรือทิ้งรายได้มหาศาลที่เราได้รับ แต่จากประสบการณ์การเดินทางและทำธุรกิจพบว่าเราสามารถมีเงินได้ มีรายได้อย่างที่ปรารถนา และมีความสุขไปพร้อมๆกัน ขอแค่เราเปิดโอกาสให้ตัวเราเป็นฝ่ายเลือก มิใช่ฝ่ายยอมรับชะตากรรม หรือยอมรับเวรกรรม ฟ้าลิขิต ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างที่คิดค่ะ คลิปนี้จะมาแบ่งปัน สาม วิธีสร้างความสุขในชีวิตแบบง่ายๆในแต่ละวัน สิ่งสำคัญที่จะต้องมีสำหรับภารกิจนี้ก็คือ หนึ่ง เราจะต้องเลือกที่จะเป็นผู้ให้อย่างไม่มีเงื่อนไข ให้โดยไม่ต้องคิดว่าผู้รับจะตอบแทน หรือให้เพราะหวังผลในด้านหนึ่งด้านใด จงทำตัวเป็นผู้ให้ และผลลัพธ์จะตอบแทนกลับมาเองในไม่ช้า สิ่งสำคัญข้อที่สองสำหรับภารกิจนี้ก็คือ เลือกที่จะเป็นผู้รับด้วยความเต็มใจ พึงพอใจในสิ่งที่มี สิ่งที่ได้รับมา ความรู้สึกเต็มใจ พอใจในสิ่งที่ได้รับ จะทำให้ชีวิตมีความสุขแบบง่ายๆในแต่ละวัน และสิ่งสำคัญข้อที่สามนั่นก็คือ จงผูกมิตรให้มากขึ้น การผูกมิตรคือการเป็นเพื่อน การแสดงออกความรู้สึกดีให้แก่กัน การผูกมิตรสามารถทำได้กับผู้คนหลากหลาย ทุกเพศ ทุกวัย การผูกมิตรกับคนที่เข้ามาในชีวิต ช่วยสลายความรู้สึกอิจฉาริษยา และยังสลายความไม่พอใจ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์อีกด้วย แล้วพบกันกับภารกิจในวันที่สี่นะคะ